เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีม็อบนักเรียนชุมนุมใหญ่หน้ากระทรวงศึกษาธิการจี้ปฏิรูปหยุดคุกคามขณะพรรณิกาฉะณัฐพลไม่ร่วมดีเบตจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต่อได้อย่างไร สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีการุณห่วงนายรัฐมนตรีออกมายอมรับเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐช่วงใช้อำนาจปิดเหมืองทองทำประเทศเสียหาย สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีกลุ่มผู้เสียหายแจ้งความสน.บุคโลเอาผิดทอมเคยฉ้อโกงประชาชนหลายรูปแบบมูลค่านับสิบล้านบาท ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีจังหวัดปทุมธานีท่วมอีกแล้วทุกชาวบ้านตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงฝนตกชั่วโมงเดียวน้ำท่วมวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup